สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันในวันฝนตกนะคะพุ่นนะฟ้าครึ้มหลายจ้ะ เอากล่องเป็นอีหยังฝนตกถือเล่น นี่ค่ะพี่น้องเขาป่าเดิมเฮาจ้ะแพ้วเห็นเห็ดแล้วนะคะคนหอดป่าแล้วจ้านี่พี่น้องเห็นเห็ดบ่
นี่นะคะ
เห็นเห็ดไหมเอ่ยทุกคนเห็นเห็ดไหมคะนี่ค่ะนี่นี่นี่ เห็ดขาลายของเรานะคะ นี่ค่ะนั่นนั่นนั่น เก็บเลยนะคะ อืม วันนี้ใส่ถุงมือจ้ะมาเนี่ยเพราะว่า ฝนตกนะคะ อืมขาลาย ทิ้งช่วงไปโดนเติบ กลับมาแล้วค่ะน้องกลับมาแล้ว นี่ค่ะ พี่น้องเข้าใจบ่โดนเติบคืออะไร กล่องจะเป็นล้วนนะจ๊ะบัดนี้ฝนตกเด้อ นี่นะคะ สวยๆเลย นี่ดอกหนึ่งจ้ะเอาไปนำเลยค่ะ ฝนลิ้นอยู่เด้อจ้ะแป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 ะพี่น้องได้ยินบ่ ค่ะ ทั้งฝนทั้งแดดในเวลาเดียวกัน ไปต่อมาเจอหนึ่งดอกเอา อันนี้มีคนมาเตะของแพ้วหัวสักพี่น้องเห็นบ่ นี่ เอาตัวเนาะขางามๆอยู่ไหม ดอกนี้งามจ้ะ ฝนตกถือกล่องคันบ่โฟกัสจังไดกะ ขออภัยนะคะนี่สวยมาก หนังไก่ค่ะทุกคน ตะกร้าไปเลยนะคะเดี๋ยวไป สวยมาก แต่ว่าฝนตกนี่พลอยจ้ะ มือแพ้วแห่งใหญ่ ใส่ถุงมือแห่งใหญ่ค่ะกว่าเก่า ไปต่อจ้ะ อีกคณะหนึ่งค่ะ ขาลายจ้าสวยมากทุกคน เดี๋ยวไปตัดขานะคะ เข้ามาก็เจอเลยค่ะทุกคน หนังไก่จ้างามๆเลยเนี่ย โอ้ยสวยมาก ค่ะ สวยมากสวยมากอุ้ยพี่อีกจ้า นี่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  อุ้ย งาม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  นี่ค่ะ งามคัก พุ่นนะจ้ากว่าหนึ่ง สวยมากทุกคน บ่ได้ตัดขาเราจะมันพลอยหลายฝนตก ใส่กระตาเลยจ้า อุ้ย หัวขาด <laughs> สวยมากทุกคนค่ะ นี่จ้ะ ใส่ตะกร้าเลยค่ะ อีกหนึ่งค่ะ แม่มันนี่พี่น้องฝนตกเลยยินเสียงบ่ <laughs> ตายตายตาย คุณนะจ้าฝนมาเหรอ ฮือ ลงเขาบ่ท่านเด้อนี่ <laughs> เปียก เปียกจ้าบ่ที่นี่รออะไรอ่ะ ลงเขาไม่ทันนะคะ รออยู่ตรงนี้ก่อน <laughs> ฝนตกเราก็ไม่หวั่นค่ะทุกคน อยู่ไต่ฝ่ายย่านฝนนะจ๊ะพี่น้อง เห็นปะ <laughs> ขึ้นมาแล้วฝนจังตกเว้ย อุ้ยพี่น้องมึงเนี่ย บ่ได้มาปลาข้าวเดียวนั่งเถ่าเมื่อละจ้ะมึงเนี่ย อันนี้มีย่ายมาเก็บได้ดิ เห็ดพึ่งค่ะขาลาย หักขาปอแปะเอาเลย ขี้ขัน เห็ดเหลืองปีนี้พ่นนี่บ่มีเลยจ้ะ พ่นว่าสัน <laughs> มันนอกเนาะ นี่ค่ะ นี่พ่นหน่อยเฮามา ปีนี้พ่ท่านได้เห็นนั่น เห็ดเผิงหวานพ่นนี่เลยจ้ะ มีแต่เห็ดหนังไก่อ่อยต่อย พี่ อุ้ยหลายคักพี่น้องจ้ะ เท่าย่ายนี่นั่งเบิ่งแล้วพอมือนี่นั่งอยู่นี่ ฝนตกนั่งเลยบ่เข้า นี่จ้ะ อุ้ยคือหมด หมดว่าสั่นนอนหลายบ่เอาจ้ะบ่เอา อืมพี่น้อง ห้อยนั่งมาเอาเห็ดก่อนแพ้วพี่น้องเบิ่งพี่ โอ้ยเอาดอกนี้ก่อน ดอกนี้งาม เอา อ่า ฝนตกตกนี่ล่ะ เก็บเห็ดได้อารมณ์ค่ะ ไป เปียกเบ่เราเด้อแพ้วนะ พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดหัวใจด่วนๆค่ะ โอ้ยเหนียวแห้งถือฝนล่ะ เห็ดเหลืองก็มีค่ะ อีกดอกนึง พี่น้องเห็ดเหลืองกำลังออกขึ้นมาพี่พี่น้อง เลิศ อุ้ยเถาแล้ว เอาไว้เป็นเชื้อนะคะ เอ้ย ตัวกระตา หนังไก่ยั่วๆค่ะ พี่ โอ้ ฝนตกวันนี้ก็พ่อยหลายจ้ะพี่น้อง แต่ว่าดอกง่ายไม่ได้จ้ะป้านี่ อันนี้เป็นกอเลยจ้ะนี่ นี่ เอามาเลย นี่ค่ะนี่ค่ะ เออเออเออ สวยๆเลยจ้านี่ นั่น อันนี้แก่แล้วไม่เอานะคะ ผู้ใดมาเตะหนังไก่ อืมแต่สร้างแถสุด แสดงว่าย่ายแล้วมาเก็บเอาแล้วเราบ่เห็น แม่นอีหลีจ้ะ ห้อยฝรั่งเก็บจังสิขาวๆอักลากจังสิ พี่น้องแพ้วสิได้ปิดกล่องเลยจ้ะบัดนี้บ่ไหวละกล่องแพ้วเปียกวะล่ะ มันบ่คุ้มเนาะ คันกล่องห่างนี่ เก็บเห็ดจังปลาล่ะจักปลาจังสิได้คากล่องขึ้นพี่น้องจ้า เอาพอกันไม่คลิปหน้าจ้ะมาได้เท่านี้ละมื้อนี้ <laughs> เพราะว่ากล่องป้าดพี่น้องพูดนะ คณะหนึ่งอ่ะบ่หมุนดิเอาไว้ถ้าย่ายเก็บ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้ะเด้อ ย่ายอยู่นี่แล้วนั่นย่ายมาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า ฝนตกโอ้ย